สูบน้ำครับ ไม่ใช่พัดลมนะ <laughs> ไม่ใช่กังหันลมนะครับ สูบน้ำแต่ว่าใช้มอเตอร์มหัศจรรย์ แต่ว่ามอเตอร์มหัศจรรย์โดยลำพังเนี่ยนะไปไม่เป็นเลยครับโน่นครับ200 เมตรที่เล้าไก่โน่นโรงเรือนเลี้ยงไก่นะ
ครับ
ก็เลยเอาเนี่ยไอ้น้ำที่ออกมาเนี่ย เนี่ยฮะเห็นไหมไฟวิว ไฟวินครับ นี่ ไปไกลเลย200-300 เมตรไปได้ครับมีน้ำไปอย่างเงี้ยไปครับ นี่ต่อไปอย่างไร
ฮะ
ไฟบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะ เนี่ย โซลาร์เซลล์กี่แผง2 แผง
4 แผ่นขนาน
4 แผ่นขนานครับนี่ฮะ
ถ้า2 แผ่นมันจะช้า2 แผ่นก็ไปแต่มันไม่มีแดด
แต่ว่าคือต้องมี ไฟวิน เนี่ยฮะไฟวิน
ถ้าแดดดีๆสองแผ่นพอ
กี่นิ้วไม่รู้เนี่ย
20
20ครับ โซลาร์เซลล์ก็อยู่บนเนี่ยฮะอยากให้ดูโซลาร์เซลล์ขนาดแดดไม่มีเนี่ยฝนตกด้วยเนี่ย
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วย
เออ
ที่ดูแล้วฝนตกด้วยครับยังใช้งานได้ครับ4 แผงครับ คืออนุกรม2 แผงนะ
ครับ
แล้วก็เอามาขนานกัน
ได้
เนี่ยฮะ สูบน้ำไปโน้นนะครับไกลถึงโน้นเล้าไก่200 เมตรถัดจากนี้ไป
ถ้าแดดดีๆก็2 แผ่นพอ
กังหันตัวนี้ใช้ไม่ได้นะมัดไว้ครับไปไม่เป็น ต้องใช้เนี่ย
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ต้องใช้เนี่ยโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ โน่นแล้วปั๊มชักนะแต่ว่าขับปั๊มชักด้วยมอเตอร์มหัศจรรย์
เขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวเดียวเห็นมันทำใน YouTube ให้ดูโอ้ยเขาว่าแรงๆพอเอามาใส่ปั๊บอักอักหยุด
อักอักอักไปไม่เป็นเลยฮะ
ไม่เป็นหรอก
ไปไม่เป็นเลยครับอักอักอักไปไม่เป็นเลย
ครับ 4 แผ่น ขนาด4 แผ่นยังไม่ไปเลยเนี่ย
4 แผ่นยังไม่ไปครับต้องถ้าไม่มีไฟวินนี่คือไปไม่เป็นนะมอเตอร์มหัศจรรย์ เนี่ย นะใครจะทำตามได้ไอเดียพี่สมชายครับ
วันละ 10,000 กว่าลิตรนะ
นี่สวนผึ้ง วันละ10,000 ลิตรครับไก่10,000 ตัว 11,000 ตัวครับ ใช้น้ำวันละ10,000 ลิตรครับ
ใช้
เนี่ย
ลาดแผ่นด้วยไงต้มไก่
เนี่ย นะ โอเคใครจะทำตามได้เลยครับ
ดูลึกก็นู่นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบ่อกัน
นู่น
ดูดลึกเลยความชันเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
ครับ ไอ้ความชันไม่รู้แต่มันก็ท่อกี่เส้นอ่ะ2 เส้นกว่า
12 เมตรหรือมั้ง
ประมาณนั้นแหละ
โอ้โหเนี่ยโอ้ยลึกกัน นะขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มานี่ดูดขึ้นมานี่
น้ำแห้งเยอะไก่ก็ยุ่ง
ความชักเนี่ยฮะ แต่ว่าขับด้วยฮะมอเตอร์มหัศจรรย์ โอเคได้ไอเดียแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ